สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ก็จะมาเล่นเกม minecraft pe นะครับ 0.15.0 บิว1ครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ห่างหายกันไปนาน ผมก็ไปเรียน ไม่ค่อยได้อัด ไม่มาอัด เพื่อนผมก็อัดทุกวันเลย อันนี้ก็จะเป็น พวกนี้แหละครับ นี่ครับดูครับ นี่ไอ้ที่ผมวางไว้ เป็นไอ้กระดูกที่วิ่งเร็ว ตาเหมือนฮีโร่บายเลยครับ ดูสิครับ แล้วก็ซัมบี้ที่โดนแดดไม่เป็นไร ผมไม่รู้นะครับว่าใช่ซัมบี้หรือเปล่า แต่มันก็เหมือนซัมบี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวนึกก่อนนะครับ ของก็จะมีเพิ่มนะครับ นี่ครับ ดอกธนู เต็มเลยครับ แล้วก็เบ็ดตกปลา แครอท แล้วก็ อันนี้ที่เปลี่ยนชื่อ แล้วก็เชือก เปลี่ยนชื่อก็ผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่า ก็ ผมเคยเปลี่ยนแล้วครับ มันเปลี่ยนไม่ได้ต้องไปเขียนอะไรใน เหล็กไอเนี้ยเหล็กพวกเนี้ย เขียน แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยวิธีทำแกะกับหัว ตัวอะไรก็ได้กับหัว แล้วก็ใช้ แกะเรืองแสงเป็นสีต่างๆครับ นี่ครับของที่เพิ่ม ที่ดึงกับไม่ดึง กาวอ่ะไม่กาว แล้วก็อันนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่มีดวงตา Ender เลยครับ ผมอยากให้มันมีมาก ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ หาก่อนหาก่อน ผมก็จะทำเครื่องบินนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ถ้าใครอยากเห็นแล้วไปดูกันเลย นี่ครับดูสิครับ งอ ผมไม่ใส่ปีกแล้วครับ ขี่ได้ด้วย ไปเลย <laughs> หยุดเอื้อ ผมเคยขี่อยู่ หยุด เอื้อโอเค จะต้องขี่ให้ได้ ผมจะต้องขี่ให้ได้ เออไปเลย ฉันคือกัปตันเรือ เออล่วงอีกแล้วโอ้โห หาทำกันได้นะครับ เออเด้งอยู่ตรงที่บล็อกสลามนี่แหละ เอาล็อกบล็อกอะไรมาปิดดี อย่างนี้เหรอ ไปเลย ไปไป ดัดแปลงเป็นเครื่องบินนั่นเลย หยุดหยุดหยุด เอาเสมือนเรือเชียว เนี่ย2 เวอร์ 2มีเครื่องบินกำลังมาเตวเตวเตว ไม่ใช่แล้ว โยดไอเครื่องบินบ้า อย่าตกโอม โอ้โห มองที่เป็นรูเลย กว่าจะหยุดได้ รออยู่ตั้งนาน ก็จะทำปีกมัน เฮ้ ปีก ไปแล้วครับ ปีกไม่ติดไปด้วยล่ะ ไม่เอาฉันไม่อยากติด โอ้โห ปีกลอยฟ้าอย่างเดียว เยี่ยม ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ